สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นดินเกษตรกับตามรอยเกษตรบ่าวโอคนเดิมคนเก่ามาอีกแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ แปลงนาปีนะครับพี่น้องครับ มาดูการหว่านข้าวนาปีนะครับ ข้าวปีนี้ใส่พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ พันธุ์อุบลนะครับ เป็นข้าวเหนียวอุบลนะครับพี่น้องเด้อ กสิหว่านตั้งแต่หัวปีเลยครับ การหว่าน ช่วงนี้ก็สิหว่านในช่วงอ่าหว่านแห้งนะครับเนาะ หลังจากฝนตกมาได้ สองสาม วันนะครับก็ทำให้ดินมีความชื้นความซุ่มนะครับก็สามารถที่สิไถ แล้วก็ปั้นดินให้มีความชื้นนะครับ แล้วก็สามารถที่สิหว่านได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากหมดฤดูหน้าร้อนหลังเมษามานะครับ ฝนก็เริ่มตกมาก็เข้าสู่หน้าหน้าเต็มรูปแบบครับพี่น้องครับ เอาละครับกสิมาพาพี่น้องนะครับ มาเบิงการหว่านข้าวนาปีแบบ ลดต้นทุนนะครับ ครับลดต้นทุนที่ว่านี่ก็ลดต้นทุนตั้งแต่การไถเลยครับ เพราะว่าการทำนาทุกมื้อนี้นะครับก็สิจ้างตั้งแต่รถไถปั่นนะครับ แล้วก็จ้างคนหว่านนะครับ คลิปนี้เพิ่นก็สิมา หว่านข้าวแบบลดต้นทุน แล้วก็มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าใส่เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ จักกิโลต่อไร่นะครับพี่น้องครับ เอาละครับเริ่มแรกในการหว่านข้าวนะครับ เราก็เริ่มไถนะครับพี่น้องครับไถเตรียมดินนะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับพี่น้องครับ ก็สิไถ โดยใช้รถไถเดินตามนะครับพี่น้องครับ เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ พอหลังจากไถเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็สิทำการหว่านเมล็ดข้าวเลยครับพี่น้องครับ เมล็ดข้าวนี่สิบ่ได้แช่น้ำนะครับพี่น้องครับบ่ได้แช่บ่ได้หมักนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมไว้นะครับหว่านประจำปี นะครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับพี่น้องครับ การหว่านข้าว นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ ใส่เมล็ดพันธุ์ไปสามสิบกิโลครับพี่น้องครับ ใส่เมล็ดพันธุ์ไปสามสิบกิโลต่อไร่นะครับ กะบ่ทีบ่ห่างครับพี่น้องครับ กะป้องกันการบ่เกิดแน่ก็มีครับพี่น้องครับ แต่ถ้ามันเกิดหลายเราค่อยมาถอนไป ปัก ดำหม่องจุดที่มันบ่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ ขั้นตอน การหว่านก็ง่ายๆเลยครับพี่น้องครับเราก็ไถไถก่อนนะครับเนาะ ก็ไถก่อน หลังจากไถเสร็จ นะครับพี่น้องก็ทำการหว่านเลยครับ หว่านด้วยเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับพี่น้องครับเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องหนึ่งก็ถ้าบรรจุได้เต็มถังก็สามสิบ กิโลครับสามสิบโลต่อถังนะครับ
รัฐบาลช่วยแหน่
อันนี้เพิ่นก็บรรจุใส่สักครึ่งถังนะครับก็สิบห้าโลนะครับ ก็เพื่อบ่ให้แบกหนักนะครับในการ หว่านข้าวนะครับพี่น้องครับ ก็หว่านในไร่หนึ่งก็สิตกอยู่สามสิบกิโลนะครับก็เติมสองครั้งนะครับพี่น้องครับ เติมสองครั้งใส่ถังไปหว่านนะครับ ก็หลังจากหว่านเสร็จนะครับพี่น้องก็ทำการปั่นก็คือคาดนี่แหละครับ ก็คาดเลยด้วยรถไถ หางคนเดินตามนี่แหละพี่น้องครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ถือว่าช่วยให้ประหยัดต้นทุนในการ ไถนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราจ้างรถไถก็จะตกไร่ละห้าร้อยบาทเลยเด้ครับพี่น้องครับ ถ้าจ้างคนหว่านนำก็สิตกนะครับ ก็คิดเป็นต่อไร่นะครับเนาะไร่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับถ้าสิบไร่ก็ลองคูณเข้าไปครับพี่น้องครับ ก็ตกอยู่กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง ก็ ไถ คาดแล้วก็หว่านเองนี่ก็ถือว่าช่วยให้ ลดต้นทุนนะครับ ก็หลังจากหว่านเสร็จนะครับ ถ้าดินแห้งๆจั่งซี้นะครับ ก็สิใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ อ่าสัปดาห์กว่าๆครับพี่น้องครับสัปดาห์กว่าๆน้อยๆสัปดาห์ครึ่ง เมล็ดพันธุ์ก็สิงอกออกมานะครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าดินยังมีความชื้นนะครับถ้าฝนตกลงมาอีกนะครับ ก็บ่ถึงสัปดาห์ครับพี่น้องครับเมล็ดพันธุ์ก็จะงอกออกมานะครับ เมล็ดข้าวก็จะงอกออกมา อันนี้ก็คือการหว่านแห้งนะครับ หว่านเพื่อรอฝนมาลงนะครับพี่น้องหว่านช่วงนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าหนึ่ง ก็หลังจากฝนตกมาดินก็ยังมีความชื้นอยู่นะครับ เวลาเราไถ เราหว่าน นะครับหว่านไปแล้ว เราก็มาคาดมาปั่นนำก้นนะครับก็ทำให้ดินเนี่ยไปกลบเมล็ดนะครับ เฮ็ดให้เมล็ดมีความชื้นนะครับแล้วก็สิได้งอกไวครับ ถ้าดินชื้นๆจั่งซี้นะครับพี่น้องครับสัปดาห์หนึ่งนี่ก็ สัปดาห์หนึ่งนี่ก็งอกแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ พื้นที่ สิบ ไร่นะครับ หว่านเมล็ดข้าวนาปีนะครับ กะสามสิบกิโลต่อไร่ครับพี่น้องครับ กะ บอทีและบอห่างนะครับ บางทีก็ป้องกันการเกิดแน่เนาะครับเนาะเอาหว่านห่างหลายบ่เกิดเอาก็ต้องมา หาต้นกล้านะครับ มาปักช่ำมา คือมาสามนะครับช่วงนี้มัน บ่เต็มนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่วงนี้เข้าฤดูฝนหลายๆพื้นที่นะครับก็มีการหว่านเข้าไปแล้วนะครับเนาะ นะครับแต่บางพื้นที่เพิ่นก็ล่อเป็นหว่านกล้าไว้ปักปักดำปักช่ำก็มีนะครับพี่น้องครับแต่ในส่วนของบ่าวโอนี่ก็ พาพี่น้องมาหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวนาปี ก็ทำนาแบบใส่วิธีการหว่านเอาครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้ได้ด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนครับขอบคุณครับ
ฮะ ให้หยัง